กฎหมายคริปโตฉบับใหม่ในสหรัฐกำลังจะมานะครับ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยสำหรับ stablecoins แล้วก็เปิดโอกาสให้ altcoins บางสกุลด้วย กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็เปิดแจ้งเตือนช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดประเด็นสำคัญสำคัญในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล
ใช่ค่ะ กฎหมาย Genius Act ที่เพิ่งลงนามไปสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ถือเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเป็นกฎหมายกำกับดูแล stablecoin ฉบับแรกของสหรัฐในระดับประเทศเลย เป้าหมายก็ชัดเจนค่ะ คือสร้างความมั่นคง สร้างความน่าเชื่อถือ
ครับ และหลักๆ เขากำหนดอะไรบ้างครับในกฎหมายนี้
หัวใจหลักเลยนะคะ คือกำหนดให้ผู้ออก stablecoin เนี่ยต้องมีสินทรัพย์สภาพคล่องหนุนหลังเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือเออพันธบัตรระยะสั้น แล้วก็ต้องเปิดเผยด้วยนะ ว่าสำรองอะไรไว้บ้างทุกเดือนเลยค่ะ
อ๋อ ต้องโปร่งใสว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการสื่อสารที่เข้มงวดด้วย คือห้ามเลย ห้ามสื่อสารในทำนองที่ว่ารัฐบาลสหรัฐรับรอง stablecoin ตัวนั้นๆ
เข้าใจครับ การมีกรอบที่ชัดเจนแบบนี้ ทั้งระดับรัฐระดับประเทศ มันก็ส่งผลดีต่อผู้ใช้งานเนาะถ้าเกิดเอ่อผู้ออกเหรียญมีปัญหาขึ้นมาก็ยังมีการคุ้มครอง
แน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงในตลาดโดยรวมด้วย เพิ่มสภาพคล่องทำให้การเข้าออกตลาด การซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลอื่น ๆ มันสะดวกขึ้น เครือข่าย stablecoin เดิมๆที่แข็งแกร่งอยู่แล้วก็น่าจะได้เปรียบนะคะตรงนี้
ครับ แล้วเรื่องกรอบเวลาล่ะครับ กว่าจะมีผลบังคับใช้จริง ๆ นานไหม
คาดการณ์กันว่านะคะ ข้อกำหนดส่วนใหญ่จะเริ่มใช้จริงประมาณมกราคม สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ ก็คือราวๆ สิบแปด เดือนหลังประกาศ
อ๋อ ก็มีเวลาให้ปรับตัวกันพอสมควร
ใช่ค่ะ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะ ว่าจะเร็วกว่านั้น ถ้าหน่วยงานกำกับดูแลเขาออกกฎเกณฑ์สุดท้ายมาเร็วนะคะ แต่ยังไงก็ตามภายในกรกฎาคม สองพันยี่สิบแปด ผู้ออกทุกรายต้องปฏิบัติตามทั้งหมดแล้ว
ครับ พอมีกรอบชัดเจนแบบนี้ก็น่าสนใจว่าเครือข่ายไหนจะปรับตัวได้ดีที่สุด เราลองมาดูกันที่ตัวแรก Sui เป็นไงบ้างครับ เห็นว่าเด่นเรื่องการเอา stable coins หลักๆ อย่าง ยู เอส ดี ซี เข้ามาใช้โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ Sui นี่น่าสนใจมาก การที่เขามี ยู เอส ดี ซี แบบ native บนเครือข่ายเลยเนี่ย มันทำให้ธุรกรรม stablecoin บน Sui มันราบรื่นขึ้น แล้วก็เอ่อต้นทุนอาจจะต่ำกว่าด้วยเทียบกับการใช้แบบที่ต้องผ่านสะพานเชื่อมเครือข่ายอะค่ะ
ครับ ซึ่งก็น่าจะตอบโจทย์กฎหมายใหม่ที่เน้นความน่าเชื่อถือ
ถูกต้องค่ะ ตัวเลขมันก็ฟ้องอยู่นะ ปริมาณ stablecoin บน Sui เนี่ยโตเกือบร้อยเท่าในรอบปีเลย
โหร้อยเท่าเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วปริมาณโอนรายวันก็ทำสถิติใหม่ตลอด ส่งผลบวกมาก ๆ กับระบบ DeFi บน Sui มูลค่าสินทรัพย์รวมที่ล็อกไว้ หรือ ที วี แอล เนี่ย แตะ สองจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์แล้ว แล้วก็ยังโตเรื่อยๆ
ครับผม
ความสนใจจากฝั่งสถาบันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ อย่างล่าสุด One Zero Shares ก็ยื่นขอตั้ง Sui อี ที เอฟ แล้ว
โห การเติบโตของ stablecoin บน Sui นี้น่าจับตามากจริง ๆ ครับ แล้วถ้าเป็นเครือข่ายที่เน้นการชำระเงินโดยตรง อย่าง Stellar หรือ XLM ล่ะครับ กฎหมายนี้ส่งผลกับเขายังไงบ้าง
Stellar ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ปริมาณ ยู เอส ดี ซี บนเครือข่ายเขา แล้วก็ปริมาณธุรกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากในเดือนที่ผ่านมา
ครับ
ตัวเลขดีแบบนี้ก็ดึงดูดความสนใจจากสถาบันการเงิน องค์กรต่างๆ ได้ดีเลย อีกอย่างคือ Stellar เขาสอดคล้องกับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สอง ด้วย อันนี้สำคัญมากนะคะสำหรับการชำระเงินยุคใหม่
อ๋อ มาตรฐานใหม่ที่เขาใช้กันทั่วโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะช่วยให้การเชื่อมต่อกับระบบธนาคาร หรือระบบการเงินทั่วโลกมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ Stellar เหมาะมากกับการโอนเงินข้ามประเทศ การจ่ายเงินระดับองค์กร หรือแม้แต่เป็นทางเลือกให้บริษัทที่อยากออก stablecoin ของตัวเองภายใต้กฎหมายใหม่นี้ค่ะ
ฟังดูมีศักยภาพมากครับ แล้วอย่าง Polygon หรือ POL ที่เรารู้จักกันดีในฐานะ Layer ทู ยอดนิยมสำหรับ Stablecoins อยู่แล้วล่ะครับ เขาจะได้ประโยชน์ยังไง
Polygon นี่เขามีจุดแข็งเรื่องประสิทธิภาพ ความเร็ว แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ต่ำสำหรับการทำธุรกรรม stablecoins อยู่แล้วนะคะ พอมี Genius Act เข้ามาเนี่ย ความน่าเชื่อถือ และการที่เขาพยายามปรับให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ต่างๆ มันจะยิ่งดึงดูดสถาบันการเงินมากขึ้นค่ะ การเปลี่ยนไปใช้โทเค็น POL หรือการมีเครื่องมืออย่าง Polygon ซี ดี เค ไว้สร้าง chain เฉพาะ หรือการใช้ ZK Proofs เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัว พวกนี้คือออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สถาบันโดยเฉพาะเลยค่ะ
การเตรียมพร้อมรองรับสถาบันแบบนี้ ดูเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมากครับ รับกับกฎหมายใหม่พอดี แล้ว Cronos หรือ CRO ของ คริปโต ดอท คอม ล่ะครับ เห็นว่ามีแผนจะออก stablecoin ของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ Cronos นี่ก็มีเรื่องน่าสนใจหลายอย่างเลย ทั้งแผนเปิดตัว stablecoin ของตัวเองเร็วๆนี้ แล้วก็เพิ่งอัปเกรดเครือข่ายเป็น วี ทู ไป ซึ่งเขาบอกว่าเร็วขึ้นถูกลงดึงดูดทั้งนักพัฒนาทั้งสถาบันเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีกระแสคาดการณ์กันนะคะ ว่าอาจจะมี Cronos อี ที เอฟ เปิดตัวในไตรมาส สี่ ด้วยซ้ำ ซึ่งก็สะท้อนความสนใจจากฝั่งสถาบันได้ดี พอมี stablecoin ที่อยู่ภายใต้การกำกับบนเครือข่าย ก็น่าจะช่วยดันระบบนิเวศ DeFi แล้วก็ ที วี แอล ของ Cronos ให้โตขึ้นไปอีกค่ะ
น่าสนใจครับ ตัวสุดท้ายมาที่ Sky หรือ SKI ที่เดิมคือ MakerDAO อันนี้เขามี stablecoin ยู เอส ดี เอส ของตัวเองอยู่แล้ว กฎหมายใหม่จะส่งผลกับเขายังไงบ้างครับ
สำหรับ Sky นะคะ การมี ยู เอส ดี เอ็กซ์ ซึ่งเป็น stablecoin แบบกระจายศูนย์อยู่แล้วเนี่ย กฎหมาย Genius Act ก็เหมือนมาให้แนวทางที่ชัดเจนขึ้น การออกแบบของ Sky ที่เน้นกระจายศูนย์แล้วก็ Active ใน DeFi อยู่แล้ว ถือว่าสอดคล้องกับแนวทางของมาตรฐานใหม่นะคะ
ครับ
ประกอบกับว่าเขาก็ทำมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีต่อการยอมรับภายใต้กฎหมายใหม่นี้ค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับสำหรับ ห้า เหรียญที่น่าจับตาหลังกฎหมาย Genius Act ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฝากช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วยครับ